เมนูที่กินยามใดก็แซ่บ กินยามใดก็บ่เบื่อ ที่สำคัญเฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัส
มื้อนี้จะพามาเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกค่ะ ก่อนอื่นนะคะเนาะ เฮาก็จะเอาผักมาหั่นค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ผักก็คือเอามาได้ตามใจชอบได้เลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็จะมีผักบุ้งนากะหล่ำปี ถั่วฝักยาว และขาดบ่ได้ก็จะเป็นผักกาดจองค่ะพี่น้อง เป็นผักที่ขาดบ่ได้เลยกับเมนูนี้ เฮาจะเพิ่มความหอมของน้ำซาวโดยการใส่กระชายลงไปค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วก็มาลวกผักใส่เกลือลงไปจักหน่อยค่ะ
เด้อ
ให้มีรสชาติลวกผักพอประมาณค่ะ
เนาะ
บ่ต้องสุกแห้ง เวลาเฮากินมันจะได้มีความกรอบ มันจังแซ่บเนาะพี่น้องแล้วก็ลวกกุ้งต่อเลยค่ะ
เส้น
หรือว่าจะใส่เป็นหมูยอก็ได้แล้วแต่เฮามักเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาจะใส่เป็นขนมจีนเส้นแห้งเนาะ ก็เอามาลวกก่อนค่ะ ให้เพิ่นสุกค่ะพี่น้อง เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดน้ำซาวต่อ ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยกระชาย กะปิ น้ำตาล ผงนัว มื้อนี้เฮาเลือกใส่เป็นน้ำปลาร้าตำมั่วขวดนี้เลยจ้ะพี่น้องน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จสูตรต้นตำรับ
น้อง
รสชาติเข้มข้น เอามาเฮ็ดน้ำซาวคือหอมนัวแห้งจ้า ก็สิใส่ลงไปประมาณสองช้อนค่ะพี่น้อง
จ้า
แล้วก็จะใส่น้ำปูน้ำเด้อค่ะเด้อ สีดำๆก็เป็นน้ำปูเนาะ แล้วก็ต้มไปจนกาว่าส่วนผสมทุกอย่างมันสุกเข้ากันดีแล้ว ก็ลองตักชิมรสชาติเบิ่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตอนสิกินก็เอาพริกผงมาใส่ค่ะพี่น้อง ตามด้วยท็อปปิ้งของเฮาก็จะเป็นกุ้งสุกเนาะ แล้วก็ราดน้ำซาวที่เราทำลงไปเลยจ้ะพี่น้อง จะบอกว่าวินาทีนี้คือหอมแล้วก็เป็นตาแซ่บแห้งค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินแนะนำว่าไปเฮ็ดตามได้เลย รับรองว่าแซ่บติดใจแน่นอนจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจ้ามื้อนี้พามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้านัวๆจ้ะพี่น้องเบิ่งป๊าดพริกแหมใส่ไปแบบจุกๆเลยค่ะพี่น้องปรุงเรียบร้อยเนาะเบิ่งเส้นขนมจีนเหนียวเหนียวนุ่มคือเก่าค่ะพี่น้องใส่กุ้งเนาะขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสะดุ้งค่ะพี่น้องใส่อันกระชายมานำนี่ มีผักลวกผักสด กรอบๆค่ะพี่น้องหลายๆขาดบ่ได้เมนูนี้ผักกาดจองเนาะนี่กะหล่ำปีถั่วฝักยาว หลายอย่างเลยค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ยุมเส้นก่อนเลยเนาะ มาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บ ผักกันจอง ลวก เผ็ดได้ใจจ้ะพี่น้อง เผ็ดแห้ง กุ้งหวานเด้ง จะบาดวะ ผักชีลาว ม้วนใส่เลยเพียคำใหญ่ๆ เมนูง่ายๆบ่ได้เฮ็ดก็แซ่บ เชื่อว่าหลายๆคนก็มักกินละเมนูเนี่ย ผักบุ้งนาลวก กระชาย ใส่หอม ขึ้นยามแลง อิ่มแลงเลยจ้ะ เนาะ บรรยากาศ หลังฝนตกจ้ะ บางอย่างนี่ฝนตก ยุ่งบ่ พี่น้อง หนูอาจจะกินแบบฟ้าวได้เด้อ หนูย้านเขาเจ้าเปิดเพลง <laughs> แต่ละคลิปแต่แบบกินแบบเร็วๆแน่ ผู้ใดอยากกะ มาเด้อ แซ่บๆนำกันจ้ะ อืม กุ้งแซ่บ กินกับผักกันจองเนี่ยเข้ากันเข้ากันเมนูนี้ อืมแม่งหยังล่ะ เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน คิดหยังบ่ออก บอกข้าวปุ้นซาวก่อนเลยล่ะ แซ่บตลอด สิมักหิวยามดึกๆ หิวมาหมดก็เฮ็ดได้แล้วเนาะง่ายๆแป๊บเดียวแล้ว ผักบุ้งเนาะ กรอบกรอบ กรอบคัก แซ่บหมองนี่เด้อเนี่ย พริกดิดบางอย่างเนาะ ว่าน้ำตาแตกอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งแต่สีน้ำพริกก็ได้ จักคำก่อน กินได้เรื่อยๆแล้วพี่น้องเมนูแบบนี้ แต่ว่า เจ้าสิเปิดเพลงก่อนนะล่ะ คลิปก็สิยาวโพดเนาะ อืม โอ้ยพี่น้อง อิ่มจ้ะ เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสะดุ้งกุ้งลวก เกี่ยมผักกันจองผักสดผักลวกหลายๆแซ่บค่ะ อุ้ยยังเลยพี่น้องนะ อืมเอาละค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บหลายฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ